รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ทุกจุดบนแผนที่การเดินทางยังมีเรื่องราวที่เราให้เราไปค้นหา มาเรียนรู้ความหมายของการเดินทางไปพร้อมกับสมุดบันทึกหน้าใหม่ของเรา ในที่สุดก็เดินทางมาถึงจุดหมายสำคัญอีกแห่งหนึ่งแล้ว แป้งน่ะรอเวลาที่จะได้มองที่นี่ด้วยตาตัวเองมานานมากเลยนะ นั่งรถสองแถวจากตัวเมืองมาไม่นานนัก แป้งก็มาถึงจุดหมายสำคัญ นั่นก็คือปางอุ๋ง หรืออ่างเก็บน้ำปางตอง ที่นี่มีทัศนียภาพที่สวยงาม จนได้รับการขนานนามจากนักเดินทางว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยนะ ตั้งแต่ในหลวงและพระราชินี ทรงมีพระราชดำริให้รวบรวมราษฎร สร้างอ่างเก็บน้ำ และส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ปางอุ๋งที่เคยเป็นเพียงอ่างเก็บน้ำ ก็เริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่ง อากาศเย็นสบายแบบนี้ ได้เดินชมดอกไม้สวยๆที่ริมฝั่งปางอุ๋งแล้ว อืม รู้สึกสดชื่นจัง ปางอุ๋ง หรืออ่างเก็บน้ำปางตองตามพระราชดำริ เป็นพื้นที่อ่างเก็บน้ำบนยอดเขาสูง มีทิวสนเรียงรายตามแนวฝั่ง ที่นี่ติดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวสุดโรแมนติกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ ผิวน้ำที่สะท้อนกับท้องฟ้าจนดูเงาใสราวกระจกแบบนี้ จะมีไอหมอกบางๆ ปกคลุมไปทั่วในยามเช้าตรู่ นักเดินทางหลายคนเคยเล่าว่า หากมาเที่ยวที่ปางอุ๋งในฤดูหนาวบนผิวน้ำจะมีหมอกปกคลุมหนาเป็นกลุ่ม อากาศจะหนาวเย็นยะเยือก เวลาพูดจะมีควันลอยออกมาจากปากด้วย ในวันนี้ที่แป้งมา อากาศเย็นสบาย ปางอุ๋งก็ดูสวยงามไปอีกแบบ เรียกว่าปางอุ๋งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนได้ตลอดทั้งปีจริงๆ มองจากฝั่งตรงนี้ ปางอุ๋งช่างดูกว้างใหญ่ ถ้าได้มองจากฝั่งน้ำ แป้งคงได้เห็นปางอุ๋งในอีกมุมหนึ่งที่ต่างออกไป ใช่แล้วล่ะ พรุ่งนี้เช้า แป้งจะเข้ามาอีกครั้ง เพื่อดูบรรยากาศของที่นี่ในยามเช้าตรู่ดีกว่า และแป้งตั้งใจว่าจะลงแพไม้ไผ่เพื่อมองปางอุ๋งจากอีกด้าน ซึ่งคงจะสวยงามและทำให้แป้งได้ข้อคิดอะไรดีๆบ้างแน่ๆ แล้วเจอกันอีกครั้งพรุ่งนี้เช้านะ ปางอุ๋ง
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย